ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ครับศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ4ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้ง มวยตู้และฟุตบอลนะครับผมเมธาขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับรับข้อมูลข่าวสารนะครับทั้งในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองถึงในด้านของกีฬาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านของกีฬาฟุตบอลนะครับสนอกสนใจมาเข้ากลุ่มกันได้ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับผมเมธารอท่านอยู่กับกลุ่มมวยพักยก168นะครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้นะครับในด้านของวันนี้นะครับถือว่ามีหลายคู่ครับมีการอุ่นเครื่องฟุตบอลทีมชาติหลายคู่ด้วยกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่มหกรรมฟุตบอลยูโร 2024 ในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับคู่แรกครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางปีศาจแดงแห่งยุโรปก็คือทางทีมชาติเบลเยียมจะเปิดสนามสตาร์ทบาลดูอินนะครับรับมือกับทางมอนเตเนโกรแต่ด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับจะทำการแข่งขันในช่วงเวลา 01:30 น.นะครับทางเจ้าบ้านนะครับก็คือทางเบลเยียมนั้นครับก็ดีมีทางโดเมนิโกครับเดเดสโกคุมทีมอยู่ในขณะนี้ส่วนทางมอนเตเนโกนั้นก็มีทางโรเบิร์ตนะครับโปเชตเนสกี้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางครับเบลเยียม 14 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอทางทีมชาติอังกฤษมา 2-2 ในฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับส่วนทางมอนเตเนโกผลงานนะครับมีชนะ3นะครับแล้วก็แพ้3นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางมาซิโดเนียมา 1-0 ฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเรทเปิดทางเบลเยียมเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกกันในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางทั้ง2ทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านครับทางเบลเยียมในด้านของวันนี้ครับวันนี้ line up นักเตะที่ใช้เป็นระบบ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ามัชเชลยืนเฝ้าเสาให้ทางเบลเยียมนะครับ4ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าเยนเฟตองเก้นกับทางเจ้าวาวผาดก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าทีโมธีกัสตันเย่นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอาดูเทเต้นะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเบลเยียมเจ้าบ้านวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะวางทางเจ้าเควินเดือบรอยครับกับทางเจ้ายูริเตเลมองนะครับและทางเจ้าครับโอเลวนะครับมองเกราครับก็เป็น3แกนกลางครับของทางเจ้าบ้านเบลเยียมวันนี้นะครับส่วน3ประสานแดนหน้าครับยังไม่ได้จะส่งทางจิเลียนโดทอสตาตัวที่ 1 ตัวที่2ครับเรเมรูลูกากูและตัวที่3เชเรมิโดกูนะครับก็เป็นรายชื่อครับทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางทีมชาติ เบลเยียมนะครับอ่ะต่อไปนะครับข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางมอนเตเนโกรครับทางมอนเตเนโกรครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับวันนี้อยู่ที่ 4-4-2 นะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูจะวางให้เจ้ามาติยาเซอร์คิดยืนเฝ้าเสาให้ทางมอนเตเนโกรนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะวางให้เจ้ามาโกโวโซวิชครับกับทางเจ้าอีกอร์มูซิชิตนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าสโลวดานครับบูยาชิตครับกับทางเจ้าอันเดสยาครับวัวคูเซวิชนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางมอนเตเนโกรนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะวางทางเจ้ามาโกครับยานโควิดกับทางเนมันยาครับโคโบโซวิชครับจะรับบทบาทเป็น2 playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับรวมถึงทางเจ้าครับยาคิดนะครับโอลาสวิดนะครับและทางเจ้าครับนิโคราครับโค้ชโควิดนะครับวันนี้กองหน้าครับจะส่งทางเจ้าสเตฟานครับยูเวซิตนะครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางเจ้านะครับยาสิทนะครับรัสโกวัตนะครับก็เป็นรายชื่อของทางนะครับมอนเตเนโกรฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านผมมวยหูเมธานะครับผมเมธานะครับขอฟันธงนะครับไปทางนะครับเจ้าบ้านครับวันนี้เบลเยียมครับ4นัดไร้พ่ายวันนี้จะเปิดบ้านครับชนะทางมอนเตเนโกรไปได้ถึงจะเป็นการอุ่นเครื่องก็จริงแต่ผมดูว่าเอาอยู่นะครับคู่ต่อมาครับสโลวาเกียครับเจอทางซานมาริโนจัดไปสโลวาเกียนะครับแล้วคู่ต่อมาครับเดนมาร์กวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางสวีเดนจัดไปครับที่ทางเดนมาร์กนะครับแล้วคู่ต่อมานอร์เวย์วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางโคโซโวจัดไปครับนอร์เวย์แล้วคู่ต่อมานะครับฝรั่งเศสวันนี้เปิดบ้านเจอทางลักเซมเบิร์กครับจัดไปครับที่ทางนะครับบอลลองลักเซมเบิร์กนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้ผมชอบทางสเปนเจอกับทางครับอันดอร่าชอบทางสเปนและคู่ต่อมาเม็กซิโกเจอกับทางอุรุกวัยลองอุรุกวัยวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนนี้สวัสดีครับ